<laughs> นี่ครับพอดีมาวัด ปากแซงนะครับ นี่ตรงนี้ฝั่ง แม่น้ำโขงนะครับ นึกว่าจะขึ้นสูงก็ก็ยังไม่สูงเนาะครับเนาะ โอ้ต้นไข่ป่าด้วยมั้ง
อืม วางเขา
อืมอันนี้ คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นท่าปลานะครับ ไม่ขายอะไรเออปล่อยปลา เอามาปล่อยปลาครับ เอาไว้
ห้องน้ำมีเขาไหม
ไม่รู้เลย เดี๋ยวไปถามเขาครับ อืม นี่ครับที่วัดปากแซงนะครับ ตรงฝั่งโน้นโอ้ แม่น้ำโขงก็ก็ยังไม่สูงมากนะครับนึกว่าจะท่วมแบบขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้สูงก็เลย นะครับผม
จ้า เมาเลย
อืม
ตรงไปก็ไม่สน
นะ ตรงนี้ที่ถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าเข้าไปข้างในนะครับผมตรงนี้เป็นที่ปล่อยปลา วันนี้ก็มา ที่วัดปากแซงนะครับ วันนี้นะครับผม อืมโอ้คนเยอะนะครับ คนเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าห้องน้ำโอ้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 เสียวเสียวเสียว ทางเดินอาจจะเป็นขรุขระเนาะครับเนาะ ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดครับ <laughs> โอ้ อืมครับ พอดีจะพาเข้าไปข้างในนะครับ อ่าครับนับเป็นครั้งแรกโอ้สวยงามนะครับสวยงาม นะครับที่วัดปากแซงนะครับผม โอ้ ครับตรงนี้เป็นด้านด้านในนะครับ ส่วนด้านด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะมี โอ้เป็นเป็น นะครับผมเป็นแม่น้ำโขงเลยนะครับนี่ครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ น้ำก็ กว้างพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เพราะว่าวัดปากแซงอยู่ตรงท่าน้ำเลยนะครับ อยู่ท่าน้ำเลยนะครับผม อืมครับผม รอบๆนะครับรอบๆอุโบสถนะครับโอ้ข้างบนก็จะมีด้วยนะครับนี่ครับมี ภาพถ่ายนะครับภาพเขียนนะครับจิตรกรรมต่างๆนะครับ โอ้เต็มเลยนะครับเป็น จิตรกรรมที่สวยงามนะครับ สวยงามนะครับผม ครับผม รอบรอบอุโบสถเลยนะครับทั้งลงรักปิดทองนะครับแล้วก็ มีภาพนะครับภาพโบราณนะครับภาพจิตรกรรมไทยนะครับ นะครับแต่ก่อนนะครับ พ่อโจมนครก็เคยเขียนนะครับเขียนเป็นภาพจิตรกรรมภาพเทวดาต่างๆนะครับ เคยเขียนเคยเรียนด้วยนะครับตรงนี้เป็นจิตรกรรมไทยนะครับนี่ น่าจะเป็นปางที่ท่านเสด็จ ลงมาจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับผม บริเวณด้านนอกนะครับพระวิหารนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับผม ฝั่งทางด้านหน้าพระวิหารนะครับก็จะมีที่ปล่อยปลานะครับมีที่ปล่อยปลามีที่ ปล่อยเต่าเนาะครับก็มีคนมานะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ น้ำก็ ก็ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็น้ำท่วมด้วยนะครับแต่น้ำโขงก็ยังไม่ขึ้นสูงนะครับผม อืมครับผมนะก็คนมี ฝั่งนู้นเป็นฝั่งทางประเทศลาวเนาะครับนู้น <laughs> นะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เขามาจำหน่ายลอตเตอรี่นะครับ เป็นทางขึ้นวิหารนะครับ ถอดรองเท้านะครับก่อนจะขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ที่ขายลอตเตอรี่นะครับ อืมโอ้
ระเบิดครับระเบิด
เป็นจุด นะครับ เดี๋ยวก็จะไปอะไร ขอพรนะครับมีพญานาคด้วยนะครับ ที่วัดปากแซงนะครับก็มีพญานาคราชด้วยเนาะครับนี่มีจุดถ่ายรูปนะครับ นี่ครับวัดปากแซงดินแดน สองฝั่งนะครับมิตรภาพไทยลาวนะครับสุดเขตแดนสยามนะครับ นี่ครับวัดพระโตบ้านปากแซง อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีรูปพญานาคราชด้วยนะครับนี่ครับทำแบบ เพิ่งทำมาใหม่นะครับครั้งก่อนก็ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ทำตรงนี้เนาะ อืมครับผม พญานาคราชนะครับ วันนี้พ่อโจบ้านนครนะครับ ก็เลยมา ไหว้นะครับ พระเจ้าใหญ่นะครับ องค์ตื้อนะครับ ที่วัดปากแซงนะครับ มาขอพรเผื่อมีโชคมีลาภเนาะวันนี้นะครับ ก็วันหวยออกด้วยนะครับ นี่สุดแดน เขตแดนสยามพระโตวัดปากแซงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ